สวัสดีครับ ผมนายนราธิป ด้วงตะกั่ว เลขที่ 19 ม.4/12 วันนี้จะมาพูดเรื่องโมลและสูตรเคมีครับ โมลคืออะไร โมลนะครับ เป็นหน่วยที่ใช้บอกปริมาณของสารทางเคมี แต่โมลจะนับอนุภาคเล็กๆ อย่างอะตอมหรือโมเลกุล โดย 1 โมลจะมีอนุภาคเท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อนุภาค หรือที่เรียกว่าเลขอาโวกาโดร เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับโมลนะครับ หากอนุภาคนั้นเป็นอะตอม โมลจะหมายถึงโมลอะตอม หากอนุภาคนั้นเป็นโมเลกุล โมลจะหมายถึงโมลโมเลกุล หากอนุภาคนั้นเป็นไอออน โมลจะหมายถึงโมลไอออนครับ สูตรเคมีที่ใช้คำนวณเกี่ยวกับโมลนะครับ N เล็กเท่ากับ G ส่วน M เท่ากับ N ใหญ่ส่วน 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 เท่ากับ V ที่ STP ส่วนด้วย 22.4 เท่ากับ CV ส่วน 1000 N เล็กคือจำนวนโมล หน่วยเป็นโมล G คือมวล หน่วยเป็นกรัม M คือมวลโมเลกุล ไม่มีหน่วย N ใหญ่คือจำนวนโมเลกุลของอะตอม อนุภาค หรือไอออน V ใหญ่คือปริมาตรของแก๊สที่ STP หน่วยเป็นลูกบาศก์เดซิเมตร C คือความเข้มข้นของสารละลาย หน่วยเป็นโมลต่อลิตร V เล็กคือปริมาตรของสารละลาย หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวอย่างการคำนวณนะครับ โจทย์คือ หาโมลของน้ำ สูตรเคมี H2O มวล 36 กรัม วิธีทำนะครับ เราก็จะใช้สูตร N เท่ากับ G ส่วน M โดยที่ G ของเราเนี่ย มวลของน้ำจะเป็น 36 กรัม ส่วน M คือมวลโมเลกุลของน้ำ เท่ากับ 18 กรัมต่อโมล ดังนั้นนะครับ N เท่ากับ 36 กรัม ส่วนด้วย 18 กรัมต่อโมล หาคำตอบออกมาได้ก็จะเท่ากับ 2 โมลนะครับ ดังนั้นน้ำ H2O 36 กรัม จะมีจำนวน 2 โมลครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังรับชมครับ